สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแก๋งกะหรี่ไก่ แต่ป้าดาวจะใจ๊ไก่แบบหั่นเป๋นชิ้นเนาะ ชิ้นใหญ่ แล้วก็มีมันอาลู ยังบ่ได้ปอกเลยเจ้า คงจะใส่มันอาลูบ่เยอะเนาะ ไปเจ้า เอาไก่ไปคั่วก่อนเนาะ จะใส่กะทิบ่เยอะเนาะ เพียงกระป๋องเดียวเจ้า พริกก็ใส่บ่เยอะเจ้า อีกะกั๋วป้าป้าเผ็ดเนาะ ก็เผ็ดน้อยๆ อะเจ้า แต่ก็อร่อย ป้าดาวกกไก่ หั่นไก่เป๋นชิ้นใหญ่เนาะ มันกิ๋นสองคนเจ้า ป้าดาวใจ๊ไก่พันธุ์เนื้อหนึ่งตั๋วเนาะ ไก่พันธุ์เนื้อหนึ่งตั๋ว 1 กิโลเจ้า ล้างกระป๋องกะทิก่อนนี่กะ เสียดายกะทิติดกระป๋องเนาะ แก๋งไก่ใก้จะสุกก็เอามันฝรั่งใส่เนาะ มันฝรั่ง มันอาลูนี่แหละเจ้า ป้าดาวใส่กะทิเพียงกระป๋องเดียวเนาะ บ่ใส่เยอะเจ้า ทีนี้ก็หอมหัวใหญ่เนาะ ตะกี้ถ่ายต๋อนคลิปแรกนั่น ต๋อนโชว์หื้อดูน่ะ บ่ได้ปอกเจ้า มันเป๋นหยังอะ <laughs> ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเจ้า หนึ่งหัวใหญ่เนาะ ใจ๊หอมหัวใหญ่หนึ่งหัวเจ้า เต็มหม้อพอดีเนาะ เอาไก่ขึ้นมาไว้ข้างบนได้แล้วเจ้า เพราะไก่นะมันแก๋งก่อนละ มันเป๋นไก่พันธุ์เนื้อ แป๊บเดียวก็เปื่อยแล้วเจ้า แป๊บเดียวก็เปื่อยแล้วอีกอะ เอามันลงไปลุ่มอะ ป้าดาวใส่พริกเผ็ดพอดีเจ้า อร่อย เพราะว่าคนญี่ปุ่นเปิ้นบ่กิ๋นเผ็ดเนาะ ป้าดาวใจ๊น้ำต๋าลทรายเจ้า น้ำต๋าลทรายแดงเนาะ <coughs> ใส่ไปจ้อนป๋าย จะบ่หื้อมันหวานเกินเจ้า ทำกั๋นดูเจ้าเนาะ ทำแบบง่ายๆ เจ้า ใผทำก็อร่อยทั้งนั้นเจ้า กิ๋นกับข้าวสวยอร่อย เรื่องกะทินี่ แล้วแต่ชอบใผชอบมันเนาะ จะใส่สักหม้อนกะทิก็ได้ ป้าดาวนี่จะใส่เป๋นบางครั้ง ส่วนมากจะเอาน้ำผสมเนาะ กะทิมีเยอะก่อเจ้า แต่ป้าดาวบ่ใส่เยอะเนาะ ใส่มาพอดีอีกอะ กระป๋องนึ่งก็ใจ๊ได้แล้วเจ้า กระป๋องนึ่งก็ใจ๊ได้แล้ว ใส่ผงชูรสไปนิดนึ่งเนาะ เออ บ่ออก มันบ่ได้ล้างฝาในมันเนาะ ก่ำลังเนี่ยล้างอาทิตย์แล้วเนี่ย มันต้องอายน้ำมันเนาะ เพราะใส่น้อยเดียว ปอจะพอกิ๋นน้ำตาลก็ใส่เนาะ น้ำตาลก็ใส่อีกอะ ไก่นี่สุกเรียบร้อยแล้วเจ้า เปื่อยหมุ่นๆ ละลายในปากละไก่ ไก่ละลายในปากแล้ว แก๋งกะหรี่ไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ